สวัสดีค่ะ <laughs> มาตุนของก่อนลูกกลับเหรอจ๊ะ ไปเยอะจัง ทำผัดกะเพราหมูชิ้นได้นะเนี่ย ค่ะ เอ้า รถหนูไปไหนวะ อ๋ออยู่นู่น ป้า
กะทิก่อน
ใส่ใบอะไรเหรอ เอ้าหนูเห็นกะทิอยู่ในตู้เย็นแม่ก็มีไม่ใช่เหรอ
กล่องเล็ก แล้วมันกล่องใหญ่
ฮะ อ๋อ
หรือจะใส่หมด
ไม่รู้สิ
ทำแค่นิดเดียวเอากล่องเล็ก
เออ จะได้ไม่ต้อง อันนี้กล่องเดียวได้เลย น้ำมันหมดไม่ใช่เหรอ น้ำมัน ว่าหนูใช้ทอดไข่กับหมดละ มันมะกอก นี่ขวดเล็ก สี่ร้อยสิบห้า
เออเนี่ย
ทำไมป้ายเหลือง ซื้อหนึ่งชิ้นรับสแตมป์ยี่สิบดวง
เออทำไมอันนี้สามสามสี่ห้า
ป้ายมันไม่ตรงนะ อ๋อ อันนี้ ฟิปโป้นี่ อันนี้ ซื้อขวดใหญ่ไปเลย
เออ
เจ็ดร้อยสี่สิบห้า อันไหนคุ้มกว่ากัน อันนี้ขวดเล็กห้าร้อยมิล อันนี้หนึ่งลิตร อันนี้หกร้อยแปดสิบ หกร้อยเก้าสิบ อ้าว อันนี้ถูกกว่าดิ ถ้าสองขวดอ่ะ
อืม
อันนี้แพงกว่าหรอกกันนี่ เอาอันนี้สองขวดดีกว่า เพราะอันนี้สองขวดหนึ่งลิตรอะหกร้อยเก้าสิบเอง แต่อันนี้เจ็ดร้อยสี่สิบห้า
อืม อันนั้นมันที่ที่แม่ใช้ฝาเหลืองไม่ใช่เหรอ
เขียวสิ
อืมเอาเถอะไป พอแล้วลูก ไม่ใช่ว่าจะมาเปลี่ยนเคสโทรศัพท์
เอามาเปลี่ยนเคสไง
เคส
เดี๋ยวไปเอาน้ำด้วย น้ำใกล้หมดแล้ว กดแล้ว กดอยู่
ว้าว
เอาน้ำซุปดีกว่า
ลูกสาว ว่าจะมาแค่เปลี่ยนเคสโทรศัพท์ ได้ชอบนิดๆอีกแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวก็มา
มาวันไหน
ไม่ทราบ
หลอกกันเหมือนพี่น้ำนะ
อ่า ไปจ้าไปจ้า มาหาใบโหระพาจะไปใส่แกงหน่อไม้ดอง เมื่อเช้าทุกคนดูคลิปหรือยังแม่ลงแกงหน่อไม้ใส่ใบใบใหญ่ใบยะนาง แต่ตอนนี้จะให้แม่แกงหน่อไม้ดองอีกนี่มันเป็นวันหน่อไม้หรือเปล่า
เห็นมีเลย
มีไหม
พ่อไปเก็บบ้านย่าเลย
อยู่แถวนี้หรือเปล่า
เกงไปแล้วก็ไปหาที่กรุงเทพใส่กันไหม
โอ้ย
หาซื้อที่กรุงเทพใส่
เดี๋ยวค่อยไปหาเก็บเอาไป
หนัก
มีที่วางไหมเนี่ย
<laughs> ถ้าจะมาเปลี่ยนเคสโทรศัพท์โทรศัพท์หล่นแตก เขาเตรียมของจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะทุกคน ก็พาแม่มาเปลี่ยนเคสโทรศัพท์ ก็ได้น้ำดื่ม ได้ไข่ไปตุน ชอบแบบเร่งด่วนไม่ได้มีแผน ลูกมาอยู่ด้วยนานหลาย หลายวันก็เกรงใจลูกต้องทำงาน เขาจะกลับก็คิดถึงเขาอีก
พ่อเก็บใบโหระพาไว้รอแล้วจ้ะ โทรสั่งไว้เมื่อกี้ สรุปกะทิที่ซื้อมา เป็นกะทิทำขนม <laughs> ได้มาใช้กะทิที่ นี่มีอยู่ในตู้เย็นพอดี
อืมหัวไม่ดองแม่ เราต้องเอาเอา ชิ้นใหญ่มาก สองทุ่ม
นี่แหละเต็มปากเต็มคำ
แม่จะอยากได้ผักสักอันนะพี่เนี้ย
อืม
เอาจะปิดเป็นเปิด
ว้าว เสร็จอย่างรวดเร็ว
หอมหอม ใช้เวลากี่นาที
หอมสุดๆ อร่อยด้วยเพราะชิมแล้ว อร่อยไหม
ลอยโลก
อ้าวห่อค่ะ
มันจะร้อนไปไหม
<laughs> หาถุงหาถุง
มันจะ มันเป็นปากเป็น
หนึ่งห่อ สองห่อ ร้อนไหม เอาให้พ่อกินด้วย มีทั้งแกงหน่อไม้สด ทั้งแกงหน่อไม้ดอง <laughs> ในวันเดียวกัน เพราะว่าคนกินกินคนละแบบ
อย่างนั้นเอาเก็บไว้พ่อกินไม่หมดหรอก ไม่ได้สองเวลา
พอแล้ว
ตรงนี้จะน้ำเยอะนะ
อืม
โอ้โหร้อน
ร้อน
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เปิดแกงเปิดให้เจนนี่ ก็เลยแกงหน่อไม้ดองให้ชาร์ป หน่อไม้ดองทำเองค่ะแต่อันนี้ทำทีหลังเลยเอาอันที่ทำก่อน แกง
อ่อนๆเลยแหละ
อ๋อ
เวลาไปซื้อเขากินมันเป็นเสี้ยน แกงแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว
เรียบร้อย
อร่อยหอม
ห่อไปกินกรุงเทพให้ลูกสาวค่ะ โอ้ยก็ยังได้คลิปอีกเนาะ
อืม
<laughs> แค่นี้นะคะ
ไปแล้วค่ะ มาจ้ะ
อืมไป เดินทางปลอดภัย
จะกินให้อร่อย
แค่นี้นะคะโอ้ยบัง
เอ้ยของหนูอันนี้
เขาจะไปกรุงเทพค่ะ
นี่
คิดถึงแล้วคิดถึงลูกสาวแล้วนะ
สีเขียว
ได้แกงห่อไปกิน ทำแบบด่วนๆจะเดินทางแล้วบอกจะอยากกิน
เดี๋ยวนะ
แม่ก็เลยแกงให้ชาบกินให้อร่อยนะลูกขอบคุณมากๆเลย
หอมมากขอบคุณค่ะที่แกงให้ขอให้
ค่ะ ขอบคุณ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณที่มาดูแลพ่อแม่หลายวันเลยนะ ขอให้
ใครดูแลใครมีแต่แม่ทำกับข้าวให้กิน
กิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยรวยนะลูกนะ เดินทางปลอดภัย
สาธุสาธุ
จ้าแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ